คนเยอะแล้วค่ะน้องต้นข้าวค่ะวัยรุ่น <laughs> เอฟ ซี นนท์เพียวานะคะดูแม่เขานะคะแอดย่าไปดู เอฟ ซี นะคะพูดจนแอดย่าขำนะคะหัวเราะนะคะ สวัสดีค่ะแอดย่าขออนุญาตถ่ายเด้อจ้าขอถ่ายแม่แม่ เอฟ ซี แม่แม่แอดย่าขออนุญาตถ่ายให้ เอฟ ซี ดูเนอะ เอฟ ซี เอฟ ซี พูดตลกอัน เอฟ ซี น้องต้นข้าวรุ่นน้ำมากระจาย แอดย่าหกสิบสองนะคะ น้องไรอันก็โดนแบบนี้ เพราะว่าคนหนุ่มก็ไม่มีเวลาดูเนาะดูคนแก่นี่แหละอย่าว่านะคะหยอกหยอกนะคะนี่นะคะสวัสดีเจ้า นะคะ นะคะย่าขออนุญาตถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ดู เดี๋ยวจะต้นนะคะนี่วัยรุ่นหมดเลยนะคะเราเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนเนาะ พูดอย่างนี้ได้ไงเสียหาย แม่แม่ก็เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนนะคะเนาะ เอฟ ซี ฟังไว้นะ เอฟ ซี ที่รักจ๋านะคะวัยรุ่นวัยรุ่นทั้งนั้นแอดย่าก็วัยรุ่น สวัสดีเจ้านะคะ ขออนุญาตอ้าวนึกว่าครูเอว่ะค่ะสวัสดีเจ้าเหมือนครูเอนึกว่าเออนึกว่าคุณนิวครูเอคุณ นะคะนี่บรรยากาศงานนะคะ นะคะ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้านะคะ
จำรถให้ผู้ว่าข้างหน้าด้วย
รู้รู้แล้วที่รถผู้ว่ากันไปแล้วที่กันไปแล้ว
มีผู้ว่ามาด้วยนะคะ สวัสดีจ้า นะคะ
แต่กาแฟกินได้เลยนะครับ
เดี๋ยวแอดย่ารอบัตรก่อนเด้อเดี๋ยวย่าจะเข้าไป
ครับผมครับผม
โอ้นี่นะคะ นี่รุ่นนะคะสวัสดีค่ะ นะคะคุณ เอฟ ซี ค่ะนะคะเริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมามาใกล้อีกหน่อยก่อนนะคะใกล้ๆคุณ เอฟ ซี นะคะ เสียหายนะเขาก็เป็นวัยรุ่นมาก่อนนะคะ นี่นะคะเริ่มมาแล้วนะคะอันนี้สงสัยเหมือนงานวันนั้นนะงานที่ไหนนะ งานกาชาดอะค่ะแบบเดียวกันค่ะพ่อนี่คุณพ่อเรามาก่อนพ่อแดงนะคะ นี่นะคะ น่าจะเป็นเหมือนงานกาชาดเนาะแม่เนาะแม่น่าจะเหมือนงานกาชาดวันนั้นเนาะอันนี้เอ้ยใช่อันนี้ก็งานกาชาดนะ กะเอย เออ อะไรนะแม่สื่อสารมวลชนเออแต่ว่าจุดประสงค์ไอ้ย่าอันถามแม่เปิ้ลเมื่อเช้าเปิ้ลบอกว่าเป็นงานกาชาดเออเป็นเป็นวัตถุประสงค์คือช่วยสภากาชาดนี่แหละ นะคะ
เปิดคอมเมนต์ไปแล้วค่ะ
อ่า ใช่ อันนี้นะที่ที่เรียกคนนี่นะก็ลูกสาวนั่นแหละ ที่คนมากันเยอะนี่นะ ที่ถามได้เจอทุกคนนะลูก เอฟ ซี ลูกสาวอ่ะ
เขาเดียว
ฮะ
จตุพร
<laughs> อาจารย์จตุพรด้วยใช่ไหมแต่อาญาก็ดูอาจารย์ด้วยนะอาญาอาญาหอมก็เป็น ดูท่าน มีพลังและตลกจะตาย หัวเราะที่ท้องแข็ง
ขายด้วยนะ
ใช่ไหมอ๋อมีมีหนังสือมาขายด้วย ค่ะสวัสดีค่ะ อ่าค่ะ คนเยอะนะคะ เริ่มเยอะนะคะ อ่าขออนุญาตวางกล้องนะคะสวัสดีจ้านะคะ
ข้างนอกถ้า
นี่
อันนี้อาหาร
พร้อมแล้วเชิญด้านในนะคะเดี๋ยวสี่โมงเราจะเริ่ม
ค่ะเดินข้างในนะคะนี่นะ
พิธีการแล้วนะคะ
อาหารรถแจกเปรียบ
อืม ค่ะค่ะที่ซื้อบัตรแล้วนะคะ ถ้ามีบัตร
อ๋อเดี๋ยวต้องเอาบัตรไปยื่นพอดีบัตรอยู่ที่เพื่อน
ค่ะค่ะค่ะ อ๋อรอบัตรก่อนรอบัตรเอาบัตรไปแสดงก่อนนะคะ ค่ะคุณ เอฟ ซี หยอกหยอกนะคะแอดย่าหยอกหยอกนะคะ อืมนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะคนนักค่ะ ชื่นใจใช่กำลังเข้าไปก็เยอะเลยนะคะ <laughs> หยอกหยอกนะคะแอดย่าหยอกหยอกไอแซวแม่แม่นะคะ สุดยอดเลยคุณวินัยนะคะ เอฟ ซี น้องต้นข้าวนะคะ <laughs> ใช่นะคะค่ะ อ๋อสวัสดีจ้า ขออนุญาตเด้อจ้า นะคะ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ลูกสาว
นี่สามีหนูบอกว่ากำลังดูคุณย่าไลฟ์อยู่
ใช่ไหม
นี่ไง
อืม
นี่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 ใช่ไหม
อื ม อืม
นี่ <laughs> ใช่ไหม
เยี่ยมเลย <laughs> ส่งคลิปมาแอดย่าด้วยเราไม่มีไลน์กันเรายังไม่แลกไลน์